เลือกประตูบานที่สี่นะคะ ไพ่รูปครอบครัวนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกคุณว่าอะไรนะคะ เรื่องงาน อันที่หนึ่งเรื่องงานนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกว่าอะไรนะคะ อืม ค่ะ เรื่องงานนะคะของคุณเนี่ย ตอนนี้งานเยอะ อืม ตอนนี้งานเยอะ คุณเป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟันอยู่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้งานก็เยอะนะคะ ต่อไปงานก็ยังเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าแต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถค่ะ ถามว่าแล้วงานน่ะสร้างรายได้ให้คุณดีแค่ไหน ก็คือดีในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่ถึงกับที่คุณพอใจมากนักนะคะ แต่ว่า เอ่อ ก็ต้องฝ่าฟันไปให้มันเสร็จนะคะ สถานการณ์งานก็เหมือนกับปกติเนาะ โดยเฉลี่ยไม่มีอะไรหวือหวามากค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่อยากบอกว่าอะไร อืม ในเรื่องของการเงินค่ะ ของคุณนะคะ คุณยังไม่โฟกัสเท่าที่ควรนะคะ คุณต้องใช้ความฉลาดที่ตัวคุณมีค่ะ โฟกัสงานทำให้มันสำเร็จมากขึ้นนะคะ เมื่อคุณโฟกัสงานสำเร็จ คุณจะ อ่า อาจจะได้รับคำชม ได้เลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าคุณต้องใส่ใจกับมันให้มากหน่อย ตอนนี้นะคะ เป็นช่วงทำผลงานทำเวลาเป็นจังหวะที่ดีที่คุณจะต้องกระตุ้นตัวเองได้แล้วนะคะ ยังไม่สายนะคะ เอาละค่ะ มาถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้าง ไพ่อยากบอกว่าอะไรในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ มั่นคงมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ ถ้า อยากจะมีลูกก็ได้นะคะ อืม เป็นความรักที่ มั่นคงมีความสุขอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ ทั้งในเรื่องอารมณ์และในเรื่องฐานะครอบครัวก็ เป็นไปอย่างน่าพอใจเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคุณคิดจะมีลูกเนี่ยก็สามารถมีได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ มาถึงเรื่องสุขภาพนะคะ มาดูกันว่าไพ่อยากบอกคุณว่า อะไรนะคะ เรื่อง สุขภาพค่ะ มาค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ ให้ ระวังเหมือนกันนะคะ เป็นอะไรไม่สบายอยู่ ก็ต้องอย่าลืมกินยา แล้วก็ให้ระวังขับรถก็ต้องระวังให้มาก ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ เช่นกันค่ะ หินที่อยากจะแนะนำเหมือนประตูบานที่สามเลยนะคะ คือหิน หินต้านพลังงานลบนะคะ อ่า แล้วก็แต่จะแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของ การงานเนาะ อยากจะแนะนำหินลาพิสลาซูลีนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นหินแห่งสติปัญญา เหมาะมากในเรื่องการทำงานนะคะ คุณ จะได้เสริมสติปัญญาว่าคุณจะทำปรับปรุงวิธีการทำงานแบบไหน มี innovative ยังไงให้งานของคุณง่ายและเสร็จเร็วขึ้นนะคะ